สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมพาเพื่อนๆมาดู ไม้ชนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เป็นไม้ลูกแบบนี้นะคะ เพื่อนๆรู้จักไหมคะว่านี่คือลูกอะไร ใครรู้ช่วยบอกบ้านไร่วังพยอมด้วยนะคะ นี่คือใบของเขานะคะ นี่ค่ะ ใบของเขาเป็นแบบนี้นะคะ ใบจะเป็นมันวาวๆนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆรู้จักไหมคะ ใครรู้จักช่วยบอกบ้านไร่วังพยอมด้วยนะคะ ว่านี่คือ ต้นอะไรนะคะ หรือว่าเป็นผลไม้อะไรนะคะ นี่ค่ะ ลูกเขาจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดทั้งต้นเลยนะคะ ดกมากๆเลยนะคะ ใครรู้จักต้นไม้ต้นนี้ช่วยบอกบ้านไร่วังพยอมด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ